สำหรับคนที่อยากหาโพสต์ของตัวเองในกลุ่มนะครับ ให้ไปที่กลุ่มนะครับ กลุ่มประโคนชัยตลาดสดออนไลน์นะครับ แล้วก็ไปจิ้มด้านบนตรงนี้ครับ ตรงไอ้ไอ้เนี่ยไอ้แว่นขยายเนี่ยจิ้มเข้าไปจึง เราสามารถจะค้นหาอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ไม่ต้องสนใจครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนี่ มันจะมีโพสต์ของเราอยู่นะครับ นี่สำรวจในกลุ่มนี้มันจะมีของเรามาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ โพสต์ที่คุณเห็นแล้วค้นหาอะไรเงี้ยมันจะมีด้านบนเนี้ยอันเนี้ยชื่อของเรานะจิ้มเข้าไปจึง ก็จะเห็นชื่อของเราอย่างนี้ แล้วเราเลื่อนดูครับ นี่ เลื่อนดูครับ ก็จะเห็นโพสต์ของเรา นะครับ ก็จะเห็นโพสต์ของผมนี่แหละ อันนี้ก็จะเห็นโพสต์ของผมที่ผมโพสต์ล่าสุด ไม่มีโพสต์อะไรครับ โพสต์ขายของตัวเองครับ ขายงานถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ งานสอนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ อะไรอย่างนี้นะครับ ลองไปจิ้มดูเด้อ แล้วก็ไปลบโพสต์เก่าๆด้วยเนาะ ผมเห็นโพสต์เมื่อกี้เนี่ยว่าหาโพสต์เก่าๆไม่เจอนะครับ จะอยู่ในนี้ทั้งหมดครับ เลื่อนหามันจะไล่ของเราไปทั้งหมดเลยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ